สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอน วันนี้ลุงเชามีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุย เจาะลึกและวิเคราะห์ให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังกันแบบสบายๆ เข้าใจง่ายๆ แต่เนื้อหานี่เข้มข้นถึงแก่นแน่นอนครับ วันนี้ลุงเชาขอหยิบยกประเด็นร้อนที่ท่านอดีตนายกชวนหลีกภัย สสอาวุโสผู้คร่ำวอดในวงการเมืองมานาน ได้ลุกขึ้นอภิปรายนโยบายรัฐบาลของท่านนายกอนุทิน เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งท่านชวนได้ฝากประเด็นที่น่าคิดไว้หลายเรื่องเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องคนรวยไม่โกงก็มี และการหยุดวงจรโกงเลือกตั้ง สู่โกงราชการ ประเด็นนี้ลุงเชาขอขีดเส้นใต้2เส้นเลยนะครับพี่น้องครับ หัวข้อข่าว ชวนหลีกภัย กี้อนุทิน พิสูจน์ คนรวยไม่โกงก็มี หยุดวงจร โกงเลือกตั้ง สู่โกงราชการ ชี้เก่า ชีวิต 1 ชีวิต มีค่ามากกว่าเงิน 10 ล้าน กับบทบาทแก้ไฟใต้ที่ต้องชัดเจน วันนี้ลุงเชาจะพาไปเจาะลึกถึงคำพูดของท่านชวน ที่ไม่ได้แค่พูด แต่เป็นการสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ลองนึกภาพตามลุงเชานะครับ แสงทองส่องทั่วล่า ฟ้ากระจ่าง ใจคนเบิกบานสร้างทางสดใส แต่คนโกงชาติบ้านเมืองไม่เคยคิดสิ่งใด หวังเพียงผลประโยชน์ใสมิให้หลุดมือ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นคำกลอนที่ลุงเชาอยากจะมอบให้ในวันนี้ เพราะมันตรงกับสิ่งที่ท่านชวนกำลังจะบอกเรา ท่านชวนหลีกภัย สสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ได้ใช้สิทธิ์ในการอภิปรายนโยบายของรัฐบาล และสิ่งที่น่าสนใจที่สุด คือการที่ท่านชวนได้ตั้งข้อสังเกตและท้าทายรัฐบาลอนุทินในหลายมิติ ประเด็นแรกที่เราต้องมาดูกันคือเรื่อง คนรวยไม่โกงก็มี นี่เป็นคำพูดที่บาดลึกและกระแทกใจคนไทยอย่างเราๆท่านๆมากครับ เพราะในสังคมไทยมีความเชื่อที่ฝังรากลึกว่า คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลง และมักจะมีความรู้สึกว่า คนที่มีอำนาจ มีเงินทอง มักจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันเสมอ ท่านชวนจึงอยากให้นายกอนุทิน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนมีฐานะ ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า คนรวยมาเป็นนักการเมืองไม่โกงก็มี หากเรามองในเชิงวิชาการนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาเรื้อรังที่บั่นทอนความเจริญของประเทศชาติอย่างมหาศาล สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย TDRI เคยมีการศึกษาว่า การทุจริตทำให้ประเทศสูญเสียเม็ดเงินมหาศาลในแต่ละปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาและสาธารณสุขโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติ และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลและระบบการเมือง ลุงเชาอยากให้เราลองจินตนาการถึงวงจรอุบาทที่ท่านชวนพูดถึงนะครับ โกงเลือกตั้ง สู่โกงราชการ ถ้าการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรม มีการซื้อเสียง ใช้อำนาจเพื่อเอื้อประโยชน์ นักการเมืองที่เข้ามาก็อาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยความตั้งใจที่จะบริหารประเทศ เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง แต่เข้ามาเพื่อถอนทุนคืน หรือหาผลประโยชน์จากการใช้อำนาจ และเมื่อนักการเมืองเหล่านี้เข้ามา ก็จะส่งผลต่อการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ข้าราชการที่ไม่สุจริตก็จะเข้ามามีบทบาท และนั่นก็จะนำไปสู่การทุจริตในระบบราชการตามมา เหมือนเป็นโดมิโนที่ล้มกันเป็นทอดๆครับพี่น้องครับ ต้นไม้ที่ไร้รากแก้วย่อมล้มง่าย ฉันใดก็ฉันนั้น การเมืองที่ไร้สุจริตธรรม ย่อมพาชาติล้มจม มาดูประเด็นที่ 2 กันครับ เรื่องนโยบายความมั่นคง และชีวิตหนึ่งชีวิตมีค่ามากกว่าเงิน 10 ล้าน ท่านชวนได้ตั้งข้อสังเกตว่า นโยบายความมั่นคงของรัฐบาล ระบุไว้เพียง 4 บรรทัด ซึ่งดูเหมือนจะคลุมเครือและไม่ชัดเจนเพียงพอ โดยเฉพาะปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่อง มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ลุงเชาขอเน้นย้ำคำพูดของท่านชวนอีกครั้งว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตมีความหมายมากกว่าเงิน 10 ล้าน 8 ล้าน หรือกี่ล้านก็ตามที่เราให้กับผู้เสียหาย นี่สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ หรือการชดเชยเยียวยา แต่เป็นเรื่องของชีวิตและศักดิ์ศรีเป็นความเป็นมนุษย์ ที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญสูงสุด หากมองในเชิงวิชาการนะครับ นโยบายความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งครับ ไม่ได้มีแต่มิติทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับมิติทางสังคม วัฒนธรรม ศาสนา และประวัติศาสตร์ การแก้ปัญหาจึงต้องใช้แนวทางที่หลากหลาย และบูรณาการ โดยเน้นการสร้างความเข้าใจ การสร้างความยุติธรรม และการเคารพอัตลักษณ์ของประชาชนในพื้นที่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน การที่นโยบายระบุไว้เพียงสั้นๆ อาจทำให้ขาดทิศทางที่ชัดเจนในการปฏิบัติงาน และอาจนำไปสู่ความผิดพลาดซ้ำรอยในอดีตได้ เหมือนที่ท่านชวนเตือนเรื่องความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นกับกลุ่ม RKK ครับ ชีวิตคนมิอาจตีค่าด้วยเงินตรา แต่คุณค่าของชีวิตเหนือกว่าสิ่งใด รัฐต้องใส่ใจปกป้องภัยพาน ให้ประชาอยู่ดีมีสุข สุขสันต์นิรันดร์ ลุงเชาขอเสริมในประเด็นนี้หน่อยนะครับ ในอดีตมีการวิจัยและข้อเสนอแนะมากมายจากนักวิชาการ เช่นศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ หรือ Deep South Watch ที่ชี้ให้เห็นว่าการแก้ปัญหาต้องเน้นการพูดคุยสันติภาพ การสร้างกลไกที่โปร่งใสและเป็นธรรม และที่สำคัญคือต้องรับฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงครับ ประเด็นสุดท้ายที่ท่านชวนฝากไว้คือ เรื่องการยึดมั่นในหลักนิติธรรม ท่านชวนย้ำว่ารัฐบาลต้องยึดมั่นในหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ต้องยึดมั่นในการปฏิบัติ ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูก นี่เป็นหัวใจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยนะครับ พี่น้องครับ เรือจะแล่นได้ต้องมีหางเสือ ประเทศจะเดินหน้าต้องมีนิติธรรม เป็นหลักยึดเหนี่ยว เป็นเกณฑ์กำหนดให้ทุกคนเท่าเทียมกันทุกวันคืน หลักนิติธรรมคืออะไรครับพี่น้องครับ ก็คือการที่กฎหมายอยู่เหนือทุกคนทุกอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล นักการเมือง หรือประชาชนทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม หากหลักนิติธรรมไม่เข้มแข็ง ก็จะนำไปสู่การใช้อำนาจตามอำเภอใจ การเลือกปฏิบัติ และท้ายที่สุดก็คือ การทุจริตคอร์รัปชันที่บ่อนทำลายประเทศชาติ ในมุมมองของลุงเชานะครับ การอภิปรายของท่านชวนหลีกภัยครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การโจมตีรัฐบาล แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือน และให้ข้อคิดที่สำคัญต่อการบริหารประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุจริต โปร่งใส การแก้ปัญหาความมั่นคงอย่างรอบด้าน และการยึดมั่นในหลักนิติธรรม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนครับ คำพูดอาจจางหาย แต่การกระทำคงอยู่ จงสร้างคุณงามความดีให้เป็นที่ประจักษ์ แล้วคนไทยทั่วหล้าจักสรรเสริญ ประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้าไกล สุดท้ายนี้ลุงเชาอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว เราทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีได้ ด้วยการติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ สนับสนุนนักการเมืองที่ดี และเป็นหูเป็นตาในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เพื่อให้ประเทศไทยของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับ วันนี้เวลาของรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาณเมืองคอนก็หมดลงแล้วนะครับ ลุงเชาหวังว่าพี่น้องจะได้สาระและความคิดดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณผู้สนับสนุน โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจลุงด้วยครับ สวัสดีครับ